ส่ง ฮึบปั๊บ อ่าส่งดู ทางนี้ อ๋อ ส่งให้มันด้วยอย่าลืมนะโอ้โหอีนี่นั่งเทียนอีกแล้ว ส่งปั๊บ เอาเฮ้ยเตะต่อ โอ้โหกูจะอ้วกวับ เอาทางโน้นนะที่หายหลอกกูอีก เออเออเออ เออ เออเออเออ เออ เออ ส่งให้มันด้วยเออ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  โอ้โหเคยเห็นไหมเนี่ย เอออ๋อทั่วทั่วหน้าต้องเต้นทั่วหน้าโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ทะลึ่ง อีนี่หน้าเหมือนป้าว่าจิ๊บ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 เอาท่านี้ด้วย ส่งให้มัน เออโอ้โหหลายคนเหลือเกินแม่งเอาหมดอ่ะ เออเออเออ เออเออ เฮ้ย เฮ้ยวันวันนี้มันดิ้นดีเว้ย
มันเหม็นจิ๋มใครวะเนี่ย
วันนี้ไอ้นี่มันโอ้โหไปล้มโจ้ไปล้มโจ้ไปล้ม
ยังไง
ไปล้มโจ้โอ้ยเอายาดมหน่อยโจ้
พ่นยา
ยาดม
พ่นยาพ่นยา พ่นยาด้วยเฮ้ยพ่นยาด้วย
ตาย เฮ้ย
มันจะเป็นลมจริงไอ้ดอกนี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยสงสัยจะเป็นจริงๆเว้ย
เออ
และในวัดด้วยของพวกนี้ถ้าไม่มี
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เอ้ย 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 อับดุลเอ้ย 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 เฮ้ยกูว่ากุมารทองเข้าแน่เลย โม เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย ชิบหายเอาเสียงตบมือดังๆสักครั้งฮะ
เสียงตบมือให้น้องเอด้วยนี่น้องเอน้องเอน้องเอ
เอ๊ะ
อ้าวมันไม่ขึ้นแล้วเว้ย
เอ๊ะ
เขาเลิกเล่นแล้วเฮ้ย
เอ๊ะ เฮ้ยสงสัยเป็นลมจริง เอ๊ะเฮ้ยเอายาดมมาสิยาดม เอ๊ะ เออเออเอาเอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
มันง่วงมันคงง่วง
เอ๊ะ
เอ๊ะมึงดูก่อน ดูก่อนใครใครพาลุกขึ้นไอ้เอ้ยเอ้ยผู้หญิงด้วยผู้หญิงด้วยเอ้
เอ๊ะ เอ
ย้ แม่
ย ชิบหายนอนอย่างกับห้องรับแขกมาเลย อ๋อเป็นลมต้องดมแบงค์ร้อย
เป็นลมต้องดมแบงค์ร้อย
เอารองเท้ามาเร็ว
เดี๋ยวนี่จะมีใครให้ไหมเป็นลมมันต้องดมแบงค์ร้อยแล้วมันจะลุกขึ้น
ลา
เออมันจะหาย
เอ๊ เอ๊เอ้ย
มึงดมดมแบงค์ยี่สิบได้ไหมเอ้เอ้ย
เฮ้ยเอ๊เอ้ย
มือสิเฮ้ย
เอ๊ เอ๊เฮ้ยสงสารมันต้องแบงค์ร้อยเว้ย
เออไงวะ
แม่มันมาแล้วเฮ้ยแม่มันมาแล้วเว้ย เอาเสียงตบมือดังๆสักครั้งหนึ่งนะ
เออพี่อมราพี่อมรา
มาละ
พี่ ไหนๆก็มาแล้วพี่ขอตังค์ร้อยให้มันดมดิ
งานนี้เอบอกสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับสยามยิ้มสยามซุปเปอร์โจ๊ก
เออ เออ
ตายไม่ได้ถ้าสบายสบายตั้งแต่มาลายังอยู่นะคะตายไม่ได้
ไม่น่าเลยไอ้เจ้ามึง
เอเอ้ย ไปที่ชอบที่ชอบ
อ้าวทำไมต้องไปที่ชอบด้วย
ก็มันชอบนะ
อ๋อ
ชอบมายิ้มสยามโปรโมชั่น
อ๋อ เอ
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 ตรงไป
เอ
เฮ้ย เอเอ๋ย จะกินอะไรบอกแม่ เดี๋ยวแม่ทำให้ กินอะไรลูก แตงโมส้มโอหรือว่ากินอีเชอรี่
มี
กินอะไร
ใครชื่ออีเชอรี่วะ
คนไหนชื่อเชอรี่
สงสัยมันนึกคำพูดไม่ออก
หรือจะกินน้องเมย์ บอกแม่มา กินน้องเมย์
ไม่ใช่
กินอะไร
ถูกตายแล้ว
กูจะตายแล้ว
อ๋อมันตายแล้วเอาตายแล้วแล้วพวกเราจะเล่นยังไงวะเฮ้ย
เฮ้ยตายไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
งานยังไม่เลิก
เฮ้ย
ลุกมาก่อน
ลุกลุกลุก
ขอน้ำเย็นๆกินแก้วหนึ่ง
อ๋อเอาน้ำมาน้ำมา
แม่
ไอ้เหี้ยสงสัยมันจะไปจริงเว้ยดูทรงแล้ว
กุศล
เฮ้ย
ธรรมะ กรรมใดที่ได้ก่อเอาไว้ขอให้โอโหสิกรรมกันนะเอเอ้ย เฮ้ยลุกขึ้นมา
เอาเฮ้ยลุกแล้วเอาเฮ้ย
ลุกขึ้นมา
เออ เดี๋ยว พอ เฮ้ยมันไม่ลุกเว้ยเฮ้ย เอาทำไงดีวะเฮ้ยเอามาคนละยี่ดิให้มันร้อยไว้
จริงๆมันบอกว่าต้องดมแบงค์ร้อย
เอามาคนละยี่คนละยี่กูออกสี่สิบอ่ะ
อ่ะ
สี่สิบสี่เออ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 ร้อยแล้ว
ร้อยแล้วร้อยหนึ่งแล้วร้อยหนึ่งแล้วลุกมา
ลักษณะมันไม่รู้ใบอ่ะ เออเออเออเอาไปเลยลุกลุก
ร้อยหนึ่ง
ลุก เออไม่ลุกเว้ย
ไม่ครบร้อยไม่ลุก
อ๋อ เออเอา แบงค์พันเว้ย
แบงค์พันเลย
แบงค์พันเว้ย
ถ้าไม่เอาแม่เอานะ
แหมมีหลีตาด้วยนะ
แม่แม่เอานะ แบงค์พัน
อ่ะเออ
โอ้ยสองพันในเอ
เอ้ยไม่เอาพี่เอาจริงๆดิ เอาจริงผมให้ไปแล้วสี่สิบมา เอามา สี่สิบมีป่ะแบงค์ยี่สิบมีเออเอาให้ครบร้อยอ่ะถ้าร้อยมึงมึงไม่ลุกนะกูจับแม่งโยนลงเวทีแน่ อ่ะอ่ะหกสิบเอามึงเอาสี่สิบกูมา
เอาแบงค์ร้อยแดงๆ
มึงเอาแบงค์ร้อยไปเอออ้าว
โอ้ ลุกกันมาโชว์หน่อย
เอาแล้วอ้าว
ลุกกันมาโชว์หน่อย
เฮ้ยมึงเอาบินซินมาดิ กูจะเผามึงตอนเนี้ย
โอ้ เก็บแล้วเก็บแล้ว
เอาเก็บแล้วไปเอาลูก ฮะจะเอาอีกเฮ้ยมึงไปเอาปืนหลังรถกูมาดิ เอามาเอามาลุก อะไรวะ
บอกว่าเวทีนี้เป็นของกู
เอาแล้วพวกกูเออเอาแล้วเว้ยเออเออ
ตบมือให้กับเอ เอสบายสบายจะตามมาหน่อย
เออ
ขอให้คนที่ตบรวยรวยมีแฟนหล่อๆสวยๆ
เจ็ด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 เอมาแล้วเอมาแล้วมาเพลงนี้ดีกว่าพี่มาเพลงนี้ดีกว่าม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 า เฮ้